หมายเลขที่เข้ารอบครับ27ครับ
27นะครับ27คือคุณนายกระต่ายทองนะครับจากไทยชนะฟาร์ม
28ครับ
โอ้ใส่เสื้อตัวนี้หล่อเลยครับ
หมายเลข20ที่เข้ารอบนะครับ คือหมายเลข28นะครับ9ดาวนะครับจากบิ๊กไอฟาร์มนะครับ
และตัวต่อไปที่เข้ารอบนะครับหมายเลข29ครับ
29 9กัลยานะครับจากบิ๊กไอฟาร์ม
หมายเลข2ครับ
หมายเลข2กิ่งฟ้านะครับจากโมทนาสาธุฟาร์ม
หมายเลข6ครับ
หมายเลข6ร่ำรวยจากธินภัทรฟาร์มควายงามนะครับ
หมายเลข10ครับ
หมายเลข10กันตาจากทรัพย์มณีฟาร์มควายงามนะครับ
หมายเลข13ครับ
หมายเลข13ดวงเต็มเต็มนะครับจาก S&P นะฮะพิกบูชาแนล
หมายเลข18ครับ
หมายเลข18ขนมนะครับจากต้นตะการฟาร์ม
หมายเลข22ครับ
หมายเลข22นะครับฟ้ามงคลจากพิมพ์นิยม
หมายเลข4ครับ
หมายเลข4นะครับอิงฟ้าจากเล็กอุทัยควายงามเมืองอุทัยนะครับ
หมายเลข11ครับ
หมายเลข11อฟองจากทรัพย์มณีควายงาม
หมายเลข12ครับ
หมายเลข12ตามฝันจากทรัพย์มณีควายงาม
หมายเลข14ครับ
หมายเลข14กฐินนะครับจากสิริเสนีฟาร์มควายงาม
เหลือหนึ่งหมายเลขครับ หมายเลข8ครับ
หมายเลข8น้องปีใหม่จากควายงาม นครสวรรค์เดียวนาสวรรค์นะครับ ครบไหมฮะ
มีหมายเลข2หมายเลข4หมายเลข6หมายเลข8หมายเลข10 11 12 13 14 18 22 27 28และ29ครับ
ครบเลยครับ
ก็สำหรับตัวที่ไม่มีรายชื่อนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห15 ตัวจะเต็มสนามเลยนะครับนาย
15 ตัวยังเต็มสนามขนาดนี้แล้วเราคิดดูซิว่า รุ่นต่อไปไปถึง44ตัวนะครับ จะเต็มขนาดไหนนะฮะครับ
ขยับเลยครับขยับเลยครับ
ผู้ชมอย่าเพิ่งหนีกันไปเลยครับลุ้นเชียร์ชมนะฮะ ควายทุกค่ายทุกฟาร์มทุกคอกนะครับแต่ละตัวสวยๆงามๆเท่านั้น ท่านชอบตัวไหนเก่งตัวไหนเล็งเข้าไว้นะครับ ว่าจะตรงกับคณะกรรมการของเราหรือไม่นะครับอิงฟ้าจากเล็กอุทัยควายงามเมืองอุทัย
หมายเลข10ครับ
หมายเลข10กันตาจากซับมณีควายงาม
หมายเลข11ครับ
หมายเลข11อองฟองจากซับมณีควายงาม
หมายเลข18ครับ
หมายเลข18ขนุนจากต้นตระการฟาร์ม
หมายเลข27ครับ
หมายเลข27คุณนายกระต่ายทองจากชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองย่าโม
และตัวสุดท้ายที่เขาหลอกครับ หมายเลข17ครับ
หมายเลข17นะครับเป็นจันเจ้าจากดีๆสหมิตรฟาร์ม นะครับทั้งหมดที่เข้ารอบในรอบนี้7ตัวนะครับขอบคุณ ทุกตัวที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่สวยๆเท่านั้นนะครับ สวยงามทุกตัวนะครับที่เข้ามาในรอบนี้นะฮะ ตอนนี้เข้ารอบ7ตัวนะครับก็มีกิ่งฟ้า
ครับ
อิงฟ้า กันตาอองฟอง จันเจ้า ขนุนแล้วก็คุณนายกระต่ายทอง
หมายเลข27ครับ
หมายเลข27คุณนายกระต่ายทองนะครับ
ขอเซิงๆหน่อยครับขอเซิงๆหน่อย
ลุ้นต่อ 4 ตัวที่เหลือครับ
รางวัล อันดับที่4หรือ ชมเชยอันดับที่1คือควายหมายเลข
หมายเลข
11ครับ
หมายเลข11นะครับอองฟองจากทรัพย์มณีควายงาม
รางวัล อันดับ3หรือ รองชนะเลิศอันดับ2คือควาย หมายเลข
หมายเล
หมายเลขเท่าไหร่ครับ
ลุ้นกันนะครับ
ลูกควายหมายเลข2ครับ
หมายเลข2กิ่งฟ้าจากโมทนาสาธุฟาร์ม
เหลือ2ตัวครับ
เอาละครับตอนนี้เหลือ2ตัวนะครับ
จับมือกันหน่อยครับจับมือกันหน่อย17กับ18
เหลือจันเจ้านะครับจากดีๆสามิตฟาร์มกับขนมจากต้นตะการฟาร์ม
หมายเลข17
17จันเจ้านะครับมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับ หมายเลข18ขนุน
18ขนุนมาจากจังหวัดอุดรธานี
กาฬสินธุ์กับอุดร
ครับ
เบอร์ไหนกาฬสินธุ์ครับ
ยกมือครับ
กาฬสินธุ์ผู้ชายนะ กาฬสินธุ์ชื่ออะไรครับ
จันเจ้าครับ
จันเจ้า และ รางวัลชนะเลิศ ควายดำเพศเมียฟัน น้ำนมความสูง140 ถึง 150 ณ
10 50
มหกรรมประกวดควายงามควายยักษ์ควายแคระมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครั้งที่ 2ได้แก่ควายมาจากจังหวัด
จังหวัดอะไรดี ขอเสียงหน่อย
ได้แก่ควายมาจากจังหวัด
อุดรธานีครับจังหวัดอุดรธานี หมายเลข18ขนุนจากต้นตะการฟาร์ม ของคุณต้นนะครับ อันดับที่2จันเจ้าจากดีสามิฟาร์ม
เรียนเชิญให้ความรู้ในเวทีครับ
เอาใหม่เอาใหม่ครับวนได้วนได้ไม่เป็นไรน้องตื่นลำโพง น้องบ่มีเสียงเบียดแล้วเอาไหมวนวนไหมงามๆตั้งรับไหม
โอ้ยควายรุ่นนี้นะครับ
โอเค
ยอมรับว่า